ของขวัญวันแม่ชิ้นบิ๊ก “ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซุ่มเก็บเงินซื้อรถป้ายแดงคันงามให้ “แม่เกตุ เป็นของขวัญวันแม่ด้านคุณแม่สุดปลื้มเพราะเป็นรถคันแรกต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งเก่งกันยกบ้านจริงๆสำหรับสองพี่น้องนักร้องนามสกุล “ได้หมดถ้าสดชื่น” อย่าง “เจนนี่-ลิลลี่” ที่เรียกได้ว่าขยันทำงานเก็บเงินและสานฝันตัวเองและครอบครัวสุดๆคิดถึงมาก “แม่ป๋อง” เปิดภาพ ดีเจแมนก้มกราบเท้าพอเศร้าปีนี้ลูกไม่ได้กราบเท้าแม่เหมือนทุกปี เริ่มติดปีกบิน “นิว-เป๊ก เกี่ยวก้อยเดินสายแก้บนหลังมีลูกคนแรกสำเร็จ ลูกเจ็บแม่เจ็บกว่า อุ้ม โมโห น้องดิสนีย์ วิ่งชนโต๊ะจนได้แผลโชคดีไม่โดนตา ล่าสุด วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนื่องในวันแม่แห่งชาติ “ลิลลี่ ก็ได้ถือโอกาสดีควักเงินซื้อของขวัญชิ้นบิ๊ก คือรถยนต์ป้ายแดงให้กับ “แม่เกตุ คุณแม่สุดที่รัก โดยงานนี้ “ลิลลี่ ก็ได้เผยผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า วันแม่ปีนี้ซื้อรถให้คนสวยละกัน ขอให้แม่มีความสุขแบบนี้ตลอดไปยิ้มเยอะๆเหตุผลที่น้องซื้อรถให้เพราะ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา แม่ทำงานหนักร่วมกับน้องมาตลอดไม่เคยพักเลยไหนจะไข้อีกแต่มาตอนนี้ทุกๆอย่างมันก็ดีขึ้นแล้ว ถึงรถจะไม่ได้สวยไม่ได้แพงมาก แต่น้องตั้งใจเก็บเงินซื้อให้แม่นะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันแม่หกสิบหก ซึ่งหลังจากที่นักร้องสาวได้เผยโพสต์ดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี และชื่นชมความน่ารักและเก่งของพี่น้องบ้านนี้กันอย่างล้นหลาม ขณะที่ทางด้าน “แม่เกตุ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ของลูกสาวคนเล็กว่าขอบใจมากนะ ขอให้เจนนี่-ลิลลี่มีแต่ความสุขความเจริญแม่ดีใจมากๆเลย เพราะนี้เป็นรถคันแรกของแม่